สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการสมัครแอปกล้องวงจรปิด EZVIZ นะครับ ก่อนอื่นเข้าไปที่แอปกล้องวงจรปิด EZVIZ นะครับ จากนั้นทำการกดสร้างบัญชีใหม่ครับ ทำการใส่ชื่อที่เราต้องการจะตั้งนะครับ อย่างเช่น อุตรดิตถ์ เขตอุตรดิตถ์ ภาค 2 นะครับ จากนั้นทำการเลือกภูมิภาคไทยแลนด์นะครับ พอเลือกภูมิภาคเสร็จแล้วด้านขวามือจะเป็นรูปโทรศัพท์ ให้เราทำการกดตรงรูปโทรศัพท์ เพื่อที่เราจะใช้ในการสมัครแอปกล้องวงจรปิดด้วยเบอร์มือถือนะครับ ทำการกรอกเบอร์ที่เราต้องการจะสมัครนะครับ จากนั้นทำการกดต่อนะครับ กดคำว่าข้าพเจ้ายอมรับนะครับ จากนั้นทำการสร้างรหัสผ่านนะครับ เงื่อนไขการสร้างรหัสผ่านคือต้องมีภาษาอังกฤษตัวพิมพ์ใหญ่อย่างน้อย 1 ตัว แล้วก็มีตัวเลขอยู่ในนั้นด้วยนะครับ อย่างเช่น x ตัวใหญ่ แล้วก็ x ตัวเล็ก 2 ตัวนะครับ แล้วเราทำการใส่ตัวเลขไปนะครับ จากนั้นให้ทำการกรอกโค้ดด้านขวามือที่เขาให้มานะครับ กรอกให้ถูกต้องนะครับ เพื่อที่จะให้ระบบส่ง OTP มาที่เบอร์มือถือที่เราใช้สมัครนะครับ จากนั้นทำการกรอก OTP ที่ระบบให้มาในข้อความ SMS ในเบอร์มือถือที่เราใช้สมัครนะครับ จากนั้นกดกลับเข้าสู่หน้าหลักนะครับ เป็นอันเสร็จสิ้นวิธีการสมัครแอปกล้องวงจรปิดครับ ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการแอดกล้องเข้ามาในแอปกล้องวงจรปิดนะครับ ติดตามได้ในคลิปถัดไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ช่อง Best Gamer ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ